พระเครื่องพระญาติการามบารมีหลวงพ่อกันต้นพระญาติสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อกันปีพศ 2557 กันและหลายท่านถามเรื่อง การแยกบล็อกดูยังไงนะเดี๋ยวนี้มาดูบล็อก นิยมสุดก่อนก็แล้วกัน อันนี้เป็นบล็อกนิยมสุดนะครับนะดูที่ หน้าหลวงพ่อก่อน นะหน้าหลวงพ่อจะสวยคมนะครับไม่มีเม็ดผดนะ ตัวต่อเต่า ตัวต่อเต่านะทางหลังต่อเต่าเนี่ย จะมีจุดเล็กๆนะ ติดอยู่ตรงหางต่อเต่านะครับ นะ แล้วก็พอพานเราเด็กตรงนี้จะมีขีด เห็นขีดไหมฮะ ขีดตรงหางเราเด็กนะหลังเราเด็กแล้วก็ ขีดตรงพอพานนะครับตรงเส้นหยักนะครับ แล้วก็ตรงตัวพุทธเนี่ยจะมีเส้นขีดวิ่งผ่าไป นี่นะครับ อันนี้คือบล็อกนิยมสุดนะครับเป็นบล็อกนิยมสุดที่เล่นหากันนะครับ ดูแบบนี้ก็แล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์จากพี่ๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ